ป้ายป้ายตั้งแต่โคนโคนคอในไปเลยนะครับ
เนี่ยผู้ชมครับทำนี้นะครับ
ด้านหลังไป นะครับ แล้วก็ลงไปถึงหางนะครับ
อ๋อ
นะครับป้าย
เอาอ๋อเอายายาป้ายปากเด็กมาทาบริเวณที่ที่มันแตก
ใช่ที่มันแตกที่เป็นแผลนะครับ
ครับผม สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ฟาร์มชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับสวัสดีครับอยู่ที่สมบูรณ์ฟาร์มครับวันนี้อยู่ที่บ้านพอกหมู่ที่หกตำบลประดู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
ที่นี่มีเบอร์โทรไหมครับ
มีครับ
เบอร์อะไรครับ
สามารถติดต่อได้ครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า สามครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับผู้ชมตอนนี้วัวเลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
อ่านี่เป็นบราห์มันผสมพื้นบ้านครับอ่า
อ๋อ
ส่วนตัวนี้เป็นลูกของจิมมี่ครับเพิ่งผสมออกมาเป็น อ่าลูกพื้นกับแม่พื้นบ้านนะครับ
อ๋อนี่ลูกจิมมี่
อ่าจิมมี่จิมมี่ตรงนี้
โอ้ ครับผม
ตัวนี้ก็มีคนจองแล้ว <laughs> แต่ยังยังไม่ปล่อยครับ
<laughs> ยังไม่ปล่อยโอ้คลอดมามีคนจองเลย
<laughs> มีมีคนจอง เออคลอดมามีคนจองครับแต่แต่แต่ยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อย
ครับให้เข้าไป
ทำไมถึงเลี้ยงหันมาเลี้ยงวัวครับ
เอ่อตรงนี้ก็คือมาวัวนี่ มาจากอ่าอ่าพ่อแม่นะที่เลี้ยงมาแต่เราอยากมาพัฒนาสายพันธุ์
อ๋ออยากมาพัฒนาสายพันธุ์
สายพันธุ์ให้ดีขึ้นนะครับก็เลยทำการยกคอกใหม่ทำคอกใหม่ขึ้นมา
ให้ดีขึ้น อ๋อนี่อันนี้เพิ่งทำใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าเพิ่งทำใหม่เพิ่งเข้ามาอยู่
ได้เท่าไหร่คอกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่าคอกนี้เพิ่งเริ่มทำนะวัสดุก็แพงนะครับปีนี้นะครับ
ของแพง
ของแพงครับประมาณสองแสนครับ
โอ้ผู้ชมครับคอกนี้สองแสนนะครับผู้ชมเนี่ยฮะเนี่ยคอกนะครับ
ครับแต่ยังยังไม่เสร็จดีครับ
ยังไม่เสร็จอีกแล้ว
อ่ายังไม่เสร็จเหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ
อ๋อยัง อ๋อเหลือฝั่งซ้ายยังไม่เสร็จ
เพิ่งอ่าเพิ่งทำแค่ฝั่งเดียวนะครับ
ฝั่งเดียวสองแสน
ครับประมาณ
ประมาณสองแสนนะครับผู้ชมครับ
ทั้งค่าช่างค่าอะไรทุกอย่าง
รวมค่าช่างด้วยอันนี้ใช้ใช้เด็ก
ค่าพรวนดิน นิ้วหนึ่งครับ
เด็กหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วอันนี้
อืม
เหล็กเล็กครึ่งนิ้วนะครับเหล็กหกหนหกหนได้มั้ง
ครึ่งนิ้ว ครับผม
ประมาณนี้
อ๋อโครงเป็นเหล็ก
โคกเป็นเหล็กหมดเลยครับ
โครงเป็นเหล็กแล้วก็สันไทย
เป็นเหล็กหมดเลย สันไทยครับ
เนี่ยผู้ชมครับสองแสนบาทเสาเสากี่นิ้ววะเนี่ย
อ่าเสียวอันนี้เสาหน้าหกครับสี่เมตร
เสาหน้าหกสี่เมตร
อ่าเสาทางโน้นจะเป็นสามเมตรครับ
เสานั้นก็หน้าหกแต่สามเมตร
ครับสามเมตรสี่เมตรครับ
อันนี้สี่เมตรโอ้ชัดเจนนะครับผู้ชมครับ วัวที่นี่เลี้ยงพันธุ์อะไรบ้างนะครับเมื่อกี้
ส่วนมากเป็นบราห์มันครับพื้นบ้านนะครับผสมพื้นบ้านกำลังพัฒนาพัฒนาพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์อยู่
กำลังพัฒนาสายพันธุ์
นะครับเป็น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 วัวต้นน้ำนะครับของพ่อแม่ของครอบครัว
อืม อ๋อวัวต้นน้ำ
นะครับเราก็มาพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผม ในระหว่างเลี้ยงเนี่ยมี เขาเรียกว่าปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับตอนนี้ที่เจอ
อ่าตอนนี้เลยก็คือโรคระบาดนะครับของ อ่าตัวใหม่ครับที่ระบาดกันอยู่นะพี่น้องก็น่าจะรู้ว่า
อ๋อ ครับ
lumpy skin อะไรนะครับ
ลัมบีสกินครับ
lumpy skin นะครับ
ตอนนี้เป็นอยู่ไหมครับ
เป็นเป็นอยู่สองตัวครับตอนนี้อ่า
อ๋อตัวไหนครับ
ตัวตัวนี้แหละครับแม่บล็อกเลยครับเป็นเป็น
อ๋อตัวนี้ครับผู้ชมครับเป็นอ๋อนี่ตอนนี้แผลแห้งแล้วใช่ไหมครับ
แห้งนะครับอันนี้ก็เป็นมาได้อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ
อ๋อเนี่ยครับผู้ชมครับ
ครับว่าจะทำเป็นแม่บล็อกนะครับเริ่มเป็นเลยครับฉลองตัวแรก
<laughs> ฉลองเลย
นะครับตัวนี้นะครับเริ่มหายแล้วครับตัวนี้
เริ่มหายแล้ว
อันนี้
ครั้งแรกที่เป็นนี่รู้มาก่อนไหมครับว่ามันจะเป็น
อ่ารู้รู้ก่อนครับก็คือจะระบาดในตำบลก่อนรู้ข่าวนะครับเราก็พยายามที่จะไม่ปล่อยวัวแต่ว่ามันก็ไม่ทันนะครับ
รู้ข่าว ไม่ทัน
นะครับเนื่องจากว่ามันมาจากแมงวันนะครับสัตว์กินเลือดนะครับ
อ๋อ ครับผม
มาแล้วก็ได้ได้ระบาดนะครับคอกผมก็มีสองตัวทำการแยกเรียบร้อยแล้ว
แยกแยกออกจากตัวอื่นเลย
นะครับเอาไม้ไผ่มากั้นเพื่อไม่ให้ตัวเล็กเข้าไปได้
อ๋อ
นะครับเข้าไปเดี๋ยวติด
ติดอีกใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ติดติด
อืม
อ่าโรคโรคตัวนี้จะติดเร็วมากนะครับอ่าถ้าถ้าพี่น้องเป็นเนี่ยให้แยกเลยนะครับทำการแยกทันทีเลย
แยกทันทีเลย
แต่ของผมเนี่ยแยกไม่ทันนะรู้ว่าเป็นนะครับแต่แยกแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ทันก็ยังลาม
ลามไปตัวนั้นอ๋อตอนนั้นป่วยเลยใช่ไหมครับ
อ่า ป่วยแล้วครับตัวนี้ ตัว
นี่เป็นเยอะเลยไหมครับ
ตัวนี้จะเป็นเยอะกว่าตัวแรกครับ
อ๋อนี่ผู้ชม
นะครับแต่ว่าฉีดไปแล้วสี่เข็มครับ ฉีดวันเว้นวันครับให้
ฉีดยาอะไรครับพวกนี้ฮะ
อ่าให้ทางคุณหมอปศุสัตว์เขามาฉีดให้ใช่ครับ
มาฉีดให้ ครับผม
ครับตัวนี้ ก็จะ
แต่เบื้องเบื้องต้นนี้เราสามารถที่จะ
สังเกตได้
สังเกตได้
อ่าช่วงนี้ถ้าเป็นตุ่มขึ้นมาแน่นอนให้ให้สังเกตได้เลยว่าเป็นโรคนี้ทันทีนะครับแล้วก็ให้ทำการ
ครับผม
อ่าฉีดและคัดแยกวัวให้ออกให้เร็วที่สุดในในคอกนะ
ครับผม
ถ้าเราไม่คัดแยกเนี่ยมันจะไปเร็วมาก
อ๋อมา
เหมือนผมนะคัดคัดแบบว่าคัดรู้แล้วนะว่าเป็นตุ่มหนึ่งเนี่ยแต่คัดไม่ทันแต่ตอนนี้ก็ลามลามมาตัวที่สองแล้ว
ตอนนี้ลามลามแค่สองตัวในคอกนี้
สองตัวสองตัวแต่ตัวนี้จะเป็นหนักก็คือพอพอเป็นแล้วพอมันออกมา
อ๋อ
แล้วมันจะลงขา
ครับผม
พอมันพอมันจะหายเนี่ยพอมันยุบเนี่ยมันจะลงขา
อืม
บวมขาบวม
ครับผม
สังเกตได้นะครับ
อ๋อ
อันตรายมาก
อันตรายมากใช่ไหมครับ
นะครับค่อนข้างอันตรายมาก
ตอนตอนที่เป็นแรกๆนี้ให้กินยาอะไรบ้างครับมียาอะไรที่จะแนะนำไหมครับ
ส่วนส่วนส่วนมากก็คือทางคุณหมอก็จะนำแนะนำให้ ให้ใช้ ก็มีสามตัวนะครับในอำเภอสำโรงทาบเราที่ใช้อยู่ตอนนี้ ก็เป็น เดม่า
ตอนนี้คือยาอะไรครับ
ยาทาหลังนะครับ
ยาทาหลัง
อ่าป้ายป้ายตั้งแต่ต้นคอนะครับตรงไหนเนาะ
ต้นคอของวัว
นะครับตัวนี้น่าจะพอได้อยู่
เนี่ยผู้ชมครับ
ก็ก็ก็ป้ายตั้งแต่ตรงตรงนี้ไปนะครับป้ายป้ายไปเรื่อยไปจนไปจนถึงถึงหางนะครับ
อ๋อป้ายอย่างนี้เพื่ออะไรครับ
อ่าเพื่อให้ยาซึมเข้าไปในผิวหนัง
อ๋อ เพื่อเพื่อเป็นการป้องกันแมลงถูกถูกต้องไหมครับ
ใช่เป็นเป็นป้องกันแมลงเป็นเป็นตัวต้านทานโรคตัวนี้ด้วย
อ๋อคือป้าย
ช่วยช่วยได้
ป้ายตั้งแต่หัวจนถึงหางเหมือนเหมือนเมื่อกี้เลย
ใช่ใช่คือป้ายป้ายครับป้ายป้ายตั้งแต่โคนโคนคอในไปเลยนะครับ
อีกอีกครั้งหนึ่งครับ เนี่ยผู้ชมครับทำนี้นะครับ
ด้านหลังไป นะครับแล้วก็ลงไปถึงหางนะครับทำไมถึงป้ายอย่างนี้เพราะว่าไม่ให้วัวมันเลียถึงนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่คือเทคนิคเลย
อ่าตัวนี้เป็นยาเป็นยาภายนอกนะครับก็
โอเคเยี่ยมมากเลยครับ
ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับตัวนี้แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่
ครับผม
ที่พ่นคอกแล้วก็ ตัวนี้ผมใช้ได้อยู่ก็ก็ก็เห็นผลนะครับในเรื่องของแมงวัน นะครับ
เนี่ยอันนี้เอาเอาพ่นคอกใช่ไหมครับ
ครับไซพลัสนะครับตัวนี้ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
นี่เอาไว้พ่นคอกเลย
ครับในสมุนไพรเราก็มีขายครับพ่นคอก
อืม
ต่อน้ำ หกหกลิตรหก
หกลิตร
นะครับ ประมาณหกลิตร
ครับผม
อ่า
ก็ผสมเหมือนพ่นยาใช่ไหมครับ
ครับผสมพ่นน้ำเอ่อผสมกับน้ำนะครับแล้วก็ฉีดตัววัว
อ๋อ ครับ ครับอ๋อฉีดตัววัวได้ด้วย
ได้ได้ครับ ฉีดตัววัวแล้วก็ไม่ให้โดนโดนโดนตาโดนใบหน้า
อ๋อครับผมก็ฉีดลำตัวอะไรได้
นะครับ ครับฉีดฉีดฉีดลำตัวแล้วก็ฉีดคอก
ครับผม ฉีดคอก
แล้วนี้เห็นผล อันนี้อันนี้จะเห็นผลเนี่ย
ครับโอเค
ประสิทธิภาพจะดีกว่าก็คือฉีดพื้น
ครับผม
ฉีดพื้นไม่ใช่ฉีดรางอาหารนะครับ ฉีดแถวพื้นที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่รางอาหารอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อฉีดพื้นที่วัวยืนอยู่แต่ไม่ใช่บริเวณที่ที่ที่วัวกินอาหารกินหญ้านะครับ
ครับ วัววัวกินหญ้าใช่ใช่ครับ ตรงไหนที่แฉะตรงไหนที่มีขี้แฉะเราก็ฉีดได้ อันนี้จะเห็นผลฉีดปุ๊บอ่าวันสองวันในแมงวันจะไม่มีจะช่วยได้
อ๋อครับผม
นะครับ
คือตัวนี้ตอนนี้แผลยุบแล้ว
ยุบแล้วตัวนี้ผสมไอ ซี วาย ไว้นะครับ
โอ้โหผสมซี
<laughs> สอง
วาย เลยผู้ชมครับ
นะครับผสม ซี วาย ราคาสองพันนะครับ <laughs> ตอนนี้ติดแล้วครับ ติดแล้ว
ติดแล้ว
ติดแล้วครับ
กี่กี่เดือนแล้วครับตอนนี้ท้อง
ประมาณไม่ถึงเดือนครับ ประมาณเดือนได้ครับ ติดติดแล้วครับเดือนกว่า
อ๋อ ตอนนี้แผลแห้งเราทำอะไรบ้างครับตอนนี้แผลแห้ง
อ่าตอนตอนนี้ก็คือยังไม่แห้งดีนะครับ ตัวไหนที่แตกเราก็จะใช้แป๊บแบบพื้นบ้านเราคือเป็นยาป้ายปากเด็กนะครับป้าย
เอาอ๋อเอายายาป้ายปากเด็กมาทาบริเวณที่ที่มันแตก
ใช่ที่มันแตกที่เป็นแผลนะครับ
ครับผม
อ่าที่มันแผลเพราะให้ไม่ให้แมงวันเนี่ยเข้าไปเกาะและแพร่เชื้อได้นะครับตัวนี้
เกาะ อ๋อ ครับผมผมดูตัวนี้มันมันสดชื่นแล้วเนาะกินหญ้ากินอะไรได้แล้ว
ตัวนี้ตัวนี้สดชื่นนะดีขึ้นแล้วแต่แต่จะของผมนี่คือจะหนักตัวนี้
อืม เนี่ยครับผู้ชมครับ เนี่ยตัวนี้หนักเลยฮะ ลุกไม่ได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ลุกได้ลุกได้แต่ขาจะบวม
ขาจะบวม
ขาจะบวมจะไม่ค่อยลุกเท่าไหร่
ครับผม
นะครับจะลุกเฉพาะตอนกินหญ้าแต่แต่ก็ดีขึ้น
อ๋อ
ดีขึ้นแต่วันก่อนนะที่ก่อนจะมาถ่ายทำเมื่อเมื่อวานอ่ะเยอะกว่านี้
ตุ่มเยอะกว่านี้
เยอะกว่านี้ อันนี้เริ่มลดแล้วเริ่มแตกสะเก็ดนะฮะเริ่มเริ่มดีขึ้นนะครับก็ก็ฝากถึงพี่น้องนะครับที่
อ๋อ ครับผม
อ่าเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงควายเลี้ยงหมู
อ๋อเป็นถึงหมูด้วย
ใช่ใช่ตัวโรคนี้เป็นถึงหมูด้วยพยายาม้
โอ
อ่าดูแลคอกอันดับแรกก็คือ ของผมนี่ก็คือตอนเช้ามาก็คือจะดูแลคอก
ให้สะอาดเลย
นะครับให้สะอาดเลยครับ เพราะว่าเยี่ยวพวกอะไรต่างๆ เนี่ย ต้องกวาดให้สะอาดอ่าอย่างอย่างที่พี่น้องเห็นก็คือจะต้องต้องต้องกวาด
เนี่ยผู้ชมครับเขากวาดขี้กวาดอะไรสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย
กวาดพื้น ครับ อ่าตัวนี้ครับ
เนี่ยครับผู้ชมอืมต้องทำถึงขนาดนี้เลยเนาะ
ใช่ต้องทำถึงขนาดนี้ทำทุกวัน
ครับผม
ฉีดคือทางทางคุณหมอเนี่ยแนะนำให้ฉีดทุกอาทิตย์แต่ว่า
ฉีดทุกอาทิตย์
มันมันไม่ไหวผมฉีดทุกวันนะครับ
อ๋อฉีดทุกวันดีกว่าเนาะเพราะแมลงวันมันเยอะใช่ไหมครับ
ครับฉีด ใช่แมงวันเยอะฉีดทุกวันแต่ปริมาณอาจจะลดลง
อ๋อ ครับผม
ฉีดฉีดฉีด
แล้วไอ้พวกตะข่ายนี้มันกันแมลงอะไรได้ไหมครับ
ตัวนี้กันแมลงไม่ได้เป็นกันกันพวกขนอะไรต่างๆกันแดดเฉยๆครับ
อ๋อ ครับผม
ก็ก็ตอนนี้ของผมก็คือจะยกทรงสูงแต่นี่ก็คือมันจะโล่งมันจะโล่งก็ทำให้ขนมันสาด
ครับผม
นะครับแต่ในอนาคตอาจจะทำแนวบัง
แหมผู้ชมครับนี่คือประสบการณ์ตรงเลยนะครับตอนนี้ปัญหาที่เจอ
ให้ ครับ ปัญหาที่เจอก็คือตรงโรค
เพราะ โรคนี้ครับมา
โรคนี้
มาเป็นบททดสอบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเป็นบททดสอบในการเนี่ยพี่น้องที่เลี้ยงวัวใหม่เลยครับ
เนี่ยผู้ชมครับเพิ่งเพิ่งกำลังจะ กำลังจะเขาเรียกอะไรนะฟื้นตัวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับกำลังฟื้นฟื้นตัวกำลังฟื้นตัว
เนี่ยผู้ชมโอ้เป็นโรคที่น่ากลัวจริงๆเลย
แต่ว่า ย้ายเข้ามาคอกคอกใหม่ก็ฉลองเลยครับ
ได้ฉลองเลยผู้ชม
ตอนรับเลยครับตอนรับ
อืม
ตอนรับมือใหม่เลย
ต้อนรับมือใหม่เลย
ครับ
เนี่ยโอ้สงสารเขาเนาะ
ครับตัวนี้อ่า นะครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นหนักเหมือนกันนึกว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ฟื้นฟื้นมาแล้วคืออาการช่วงพักฟื้น
อ๋อ
ช่วงพักฟื้นนะครับ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ
ก็ส่วนมากก็จะลงขาครับขาจะบวมครับ
นี่เนี่ยผู้ชมเนาะ
ฝั่งนี้ครับขาจะบวม
อ๋อขาจะบวมเลยเนาะ
บวมบวมเป่งเลยครับอันนี้เริ่มยุบเมื่อวานเมื่อวานใน
ครับผม เริ่มยุบแล้วใช่ไหมครับ
บวมกว่านี้ครับจะเห็นชัดเจน
อ๋อครับผม
นะครับก็เป็นเป็นทางเลือกของพี่น้องนะครับใครมีแนวทางดีๆก็แนะนำได้ครับ
แนะนำกันมาเนาะอันนี้
เออแนะนำกันมา
อันนี้คือประสบการณ์ที่เราเจอมาแล้วเราก็ปรับปรุงใช้เอง
ใช่ครับประสบการณ์จะแนะนำแชร์ ให้พี่น้องที่เลี้ยงวัว
ครับผม
นะครับได้รับรู้แล้วก็ใครมีประสบการณ์ดีๆก็แนะนำมาผมได้ครับ
ครับผม เยี่ยมเลยครับ
เป็นเป็นมือใหม่
มือใหม่
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่เจอ
มือใหม่หัดขับครับ
<laughs> เจอเจอบททดสอบอันใหญ่หลวงเลยผู้ชมครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับครับ
แล้วพอเราเจออุปสรรคเนี่ยจะท้อไหมครับ
ไม่ท้อครับไม่ท้อไม่ท้อก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ต้องค่อยระวังในในรอบต่อไปว่าต้องทำยังไง
บทเรียน ครับผม
แล้วโรคนี้ก็จะได้รู้ว่าโรคนี้เป็นอย่างนี้การรักษาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้า
เนี่ยผู้ชมครับนี่คือประสบการณ์ตรงใช้คำนี้นะครับเนาะประสบการณ์ตรงยังโชคดีที่เป็นแค่สองตัวนะครับเนาะ
ใช่ครับคอกนี้ก็สิบกว่าตัวนะครับถ้าไปก็
อืม
น่าจะหนักเหมือนกันครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับนี่คือประสบการณ์ที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าวิธีการป้องกันมีถ้าเรารู้ก่อนเนาะ
มีครับ ครับมีมีครับต้องต้องอ่าตอนนี้คือเป็นการแพร่ระบาดภายในน่าจะอำเภอสำโรงทาบเลยแหละคิดว่า
อื ม
น่าจะระบาดทั้งหมู่บ้านพ่อก็มีหลายหลายบ้านแหละนะ
ที่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ตัวนี้นะครับอ่าอ่าทาหลังไปก่อนนะครับแล้วก็ฉีด
ครับผม
ใช้ตัวนี้ฉีด ผสมน้ำอ่าหกลิตรประมาณนะโดยประมาณนะครับแล้วก็ฉีดพ่นตามตัววัวแล้วก็ตามพื้นตามคอกทั่วไป
ครับ ครับ
รอบนอกนับใช้ได้แต่ว่าอย่าให้โดนพวกล้างอาหารพวกอย่างนี้
ครับผม ห้ามเด็ดขาดเลยเนาะ
นะครับอันตราย
ครับเยี่ยมเลยครับ
อันนี้ก็ฝากฝากถึงพี่น้องนะครับใครมีแนวทางดีๆ
โอ้นี่ครับผู้ชม <laughs> แชร์กันมาแนะนำ
ก็ แชร์มาแนะนำผมได้ครับตอนนี้ก็ต้องต้องการคำแนะนำจากพี่น้องอยู่ว่า
แนะนำมาครับผม อืม
เออตอนนี้ก็ยังเป็นหนักอยู่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็โอเคน่าจะ
รอดแล้ว
น่าจะโอเคแล้วครับ
ครับผู้ชม นี่คือประสบการณ์ตรงนะครับผู้ชมครับแต่วัวที่นี่ก็สวยนะครับนอกจากให้กินหญ้าแล้วยังกินอะไรบ้างครับที่นี่ครับ
ทีนี้ถ้า กินหญ้าจะเป็นจะเป็นหญ้าสดในเปียก็จะบดให้กิน
อืม
อ่าสองครั้งเช้าครั้งหนึ่งช่วงเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็ช่วงบ่าย แล้วก็จะเป็นฟาง
ครั้งหนึ่ง ฟางอืม
ฟางก็ ส่วนมากหัวอาหารก็จะ หญ้าสดก็จะผสมหัวอาหาร
อ๋อหญ้าสดผสมหัวอาหาร
ครับหัวอาหารน่าจะดูอยู่ตรงนี้
อ๋อ ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันนะผู้ชมครับ แต่ว่าจัดเต็มเลยใช่ไหมครับอาหารที่นี่ครับ
ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับก็กินตามปริมาณครับก็จะเป็น
<laughs> ไม่เข้าใจ อ๋อ
ส่วนส่วนของพ่อผมก็จะใช้วัวทองนะครับ
นี่คืออาหารวัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเป็นผง
อ๋อเป็นผงหัวอาหารตัวนี้นะครับ
วัวทอง นะครับอ่าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะใช้ของผมก็จะใช้สิบหกกับสิบแปด
ครับผม
นะครับ ถ้าเป็นวัวเล็กก็จะใช้สิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นวัว
ตัวใหญ่
รุ่นนี้ก็จะใช้สิบแปดนะครับ
อ๋อถ้าเป็นวัวรุ่นนี้ก็สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับจะใช้เริ่มใช้สิบแปดของวัวทอง
เนี่ยผู้ชมครับอืม วัวทองนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผมท้ายนี้ก็อยากให้ทิ้งท้ายถึงคนที่จะอยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะครับมันต้องมีอะไรบ้างที่จะทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ ปัจจัยก็คือส่วนแรกก็คือใจรักก่อน
ครับผม
สองก็คือปัจจัยนะฮะในการ
ปัจจัยคือเงิน
ใช้ครับเงิน
<laughs> โอเคครับผม
เงินในการซื้อหรือพัฒนาสายพันธุ์นะครับหรือใช้ในการผสมแม่พันธุ์ดีๆ
ครับผม อืมใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้สำคัญมากแล้วก็อันดับ สำคัญที่สุดก็คือใจรักแหละ ใจรักที่จะดูแล
ครับผม
วัวนะครับมันถึงจะไปได้
อืม ครับผม
นะครับ
โอเคครับ สุดยอดมากเลยครับผู้ชมครับนี่คือแนวคิดดีๆนะผู้ชมครับตอนนี้โรคระบาดนะครับก็มาก็ให้ทุกคนดูแลรักษาวัวดีๆแล้วกันนะครับเนาะ
ครับ
ถ้าแถวตำบลเรามีก็ต้องยกกาดให้สูงเลยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าถ้าเป็นตำบลประดู่นี้ก็น่าจะระบาดเกือบทุกทุกหมู่แล้วคิดว่าน่าจะทุกหมู่เลยแหละน่าจะไปทุกหมู่แล้วแหละ
อ๋อ ทุกหมู่เลยใช่ไหมครับ ครับผม
นะครับ ของตำบลประดู่คิดว่า
โอเคครับขอบคุณครับ